ก็ในการนี้แม่ค้าเทสระบบก่อนส่งให้คุณลูกค้านะคะแม่ค้าได้ทำการเชื่อมต่อแอปแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะนี้แม่ค้ามาเทสระบบก่อนส่งให้คุณลูกค้านะคะ โอเคอันนี้ แม่ค้าเทสการเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอนะคะ เปลี่ยนหน้าจอได้ปกตินะคะ เปลี่ยนหน้าจอได้ปกตินะคะโอเคมาดูตัวเรือนค่ะ อันนี้เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ ไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะเป็นตัวเรือนใหม่นะคะ โอเคหมดพลิกหน้าจอใช้งานได้นะคะ ปุ่มกดค่ะ กดใช้งานได้ปกตินะคะไม่หลวมแล้วก็ไม่โยกนะคะไม่หลวมแล้วก็ไม่โยกนะคะ กดใช้งานได้ปกตินะคะหมุน ใช้งานได้ปกตินะคะ หมุนใช้งานได้ปกติค่ะ หมุนใช้งานได้ปกตินะคะโอเคต่อไปรหัสเครื่องนะคะ3439นะคะ3439นะคะ โอเคนี่นะคะ3439นะคะตรงนะคะต่อไป เป็นระบบการสั่นนะคะ สมาร์ทวอทช์สั่นปกตินะคะสั่นปกตินะคะต่อไประบบเซ็นเซอร์ค่ะ การโทรก่อนนะคะ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed does not exist.
อันนี้เป็นเสียงที่ออกจากสมาร์ ทวอทช์นะคะสามารถโทร ได้ปกตินะคะกดวางค่ะ
Please check the number.
โอเค ต่อไปสมุดรายชื่อนะคะ เพิ่มรายชื่อเนาะเทสระบบการ เพิ่มรายชื่อได้ปกตินะคะ กดเพิ่มรายชื่อได้ปกตินะคะโอเคต่อไประบบเซ็นเซอร์นะคะ โอเคระบบเซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะเซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ โอเคหมดแล้วต่อไปเป็นการชาร์จค่ะ ชาร์จเข้าปกตินะคะสายชาร์จปกตินะคะนี้เป็นสายที่อยู่ในกล่องนะคะ สายตัวแถมค่ะ อันนี้เป็นสายที่คุณลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มนะคะ เคสที่ทางคุณลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มนะคะ